เฮ็ดกับข้าวแลงพี่น้อง ทอดไข่พี่น้อง แล้วกะ ลาบปลากระป๋องพี่น้อง ขาดบ่ได้เฮ็ดหยังก็ได้พี่น้อง ขาดตั้งกล้องบ่มีเด้อพี่น้องถือเอาพี่น้อง เอาพี่หมอหุงข้าวไปเด้อพี่น้อง สิมึงก่อนนะพี่น้อง
มีอะไรมาฝาก
จางจากน้อยพี่น้องจางจากน้อย ยังไง
ซื้อดีๆก็ซื้อ
เมียมาพอดีพี่น้อง
โอ้ย เอาเลยเด้อซื้อมา
โดนัทพะนะพี่น้อง
ซื้อมาให้เจ้าแล้ว
ขอบเตียง เอากระทะมาให้นะเมีย
ทำไมไม่ใช้อันนั้น อันนั้นมันจัง หรือจะเอาอันนี้ล่ะ อันนี้มันติดหมอเลยนี่
เอาถอดไข่กันนะพี่น้องสำเนียงกันนะพี่น้อง บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ